วันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็มาดูม้าที่ร้านพี่ทับทิมนะคะชื่อว่า
สวัสดีค่ะ
ชื่อว่าม้าอะไรน้องฟิว
Liittle Barn
Liittle Barn
ใช่ค่ะ
เอ้
Liittle Barn นะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นแบรนด์ที่ทับทิมออกแบบตุ๊กตาม้าเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำออกมาเป็นคอลเลกชันซึ่งคอลเลกชันนี้มีทั้งหมด
น่ารักมาก
ห้า ตัว ห้า สี แต่ว่าเนี้ยออกมาก่อนแค่ สาม สี เดี๋ยวติดตามได้
โอ้ เอ
ฝากติดตามได้ใน Instagram นะคะ ไอ จี ค่ะ Liittle Barn Thailand ค่ะ
เอน้องฟิวเอาสีไหน
สนใจดูม้าให้น้องได้นะคะแม่ อันนี้เป็นม้าของทับทิมออกแบบเองค่ะ เป็นแบรนด์ของตัวเอง
นุ่มนะแม่
นุ่ม
นะ
นุ่มเหมือนพ่อแมวเลย
อะไร อะไร เหลียวหน้าเหลียวหลังลูก
ตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบได้ยินแล้ว
น้องฟิวบอกว่าวันเกิดหนูจะไม่เอาของขวัญแล้วหนูจะเอาตัวนี้แทน
อะไรนะน้องฟิล
เจ็ดร้อยเก้าสิบ มันอยู่ในฟาร์ม
ใช่ค่ะ
ฟิวนี่ตรงขาเห็นเปล่า
อยู่ในฟาร์ม
ขวา
มีขายด้วย
ลาย
แต่ตอนนี้สีน้ำเงิน
ใช่ตัวนั้นตัวนั้นเป็นรูปอะไรดูออกไหม
ดูไม่ออก
อันนั้นจะเป็นรูปหมวกแก๊ปตัวนั้นเป็นตัวผู้ชายค่ะ ชื่อลูค่าตัวนี้เป็นตัวผู้หญิงชื่อลีน่า
โอ้
ลีน่า
ลีน่าลูค่าอ๋อเป็นชื่อ
ตัวนี้
ตัวนี้โลล่าค่ะ
ตัวล่างผู้หญิง
โลล่าผู้หญิงค่ะ
อุ้ยพี่ทับทิมนี้ตัวนี้จะหล่น
ตัวนี้จะหล่น อยู่เป็นนิด
สองร้อยสิบบาท
ตัวนี้จะหล่น
โอ้ค่ะได้ไม่เป็นไรเบียดเบียด เย้ ขอบคุณนะคะ
อะไร
ฝากดูแลด้วยนะ แล้วเดี๋ยว
ตัวให้ฉัน
ได้เลย ถ้าเกิดว่าถ่ายรูปคู่ยังไงส่งมาให้พี่ได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะได้ไว้ลงอินสตาแกรมด้วย
เอ
อ้อ ให้นามบัตรไว้เผื่อแชร์
เดี๋ยวพี่เอาไปลงในไอจีให้
ใช่ค่ะ เผื่อแบบแชร์รูปมาให้พี่ส่งรูปให้พี่ทางไลน์ได้
โอเค
ได้เอาไว้ลงแล้วแบบมาอุดหนุนที่ร้าน
ลีน่าไปเลยไปเลย
เอ๊ะ เก็บ
แต่มงกุฎได้ได้ปะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
พี่ฟิล์มแต่มงกุฎได้ไหม
ถ่ายรูปกับพี่หน่อยได้ไหม เดินไปยืนข้างหน้าก็ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย เออขอบคุณแล้ว ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ฟิวได้มาแล้วใช่ไหม เอ๊ะไปกัน